ไปต่อเนื่องกันที่ความเคลื่อนไหวของฟีฟ่านะคะ ล่าสุดทางด้านของจานนี่ อินฟานติโนประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาตินะคะ
ครับ
ก็ออกมาเปิดเผยค่ะ ว่าตอนนี้ระบบ Video Assistant Referee หรือว่า VAR การใช้ภาพช้าช่วยสำหรับการตัดสินนั้นยังคงต้องนำมาทดลอง เพื่อปรับปรุงระบบก่อนที่จะนำมาใช้กับการแข่งขันฟุตบอลต่อไป หลังนำระบบนี้มาทดลองใช้ในเกมกระชับมิตรระหว่างอิตาลีกับเยอรมัน เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วค่ะ
ครับ เกมนี้เสมอกัน 0-0 ที่สนามซานซีโร่นะครับได้ใช้เทคโนโลยีที่มีชื่อว่า VAR มาทดลองใช้ ซึ่งทางอินฟานติโนเองกล่าวหลังจบเกมนี้นะครับว่ายังไม่สามารถใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนี้ได้มาก
อืม
แต่ก็ยังพอใจนะครับและยืนยันว่า VAR นั้นจับภาพเหตุการณ์ที่มีผลต่อเกมได้ถึง 3 เหตุการณ์ด้วยกัน
ครับ
และช่วยผู้ตัดสินในเกมอย่างอาตูโซอาเรสดิอัสทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยนะฮะ
ครับแน่นอนว่าระบบดังกล่าวเนี่ยนอกจากจะทดสอบในเกมระหว่างอิตาลีกับเยอรมันแล้วก่อนหน้านี้ครับทางฟีฟ่าเองก็ได้มีการใช้ทดลองหลายประเทศเลยครับไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียบราซิลเยอรมนีเนเธอร์แลนด์โปรตุเกสหรือแม้กระทั่งจะเป็นสหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาด้วยนะครับ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการตัดสินเกมฟุตบอลนั้นมีความยุติธรรมมีความเที่ยงธรรมมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าหลายจังหวะ
ก็เป็นเรื่องที่ครับ
50-50 เนี่ยโดยเฉพาะจังหวะจุดโทษจังหวะการฟาวล์เนี่ยถ้าเกิดว่าพัฒนาเทคโนโลยีนี้ได้แบบสมบูรณ์แล้วก็คงจะเป็นสิ่งที่ดีต่อวงการฟุตบอลต่อไป
ค่ะ
แต่ก็มีข้อขัดแย้งมานะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำได้จริงมันต้องมีเรื่องของ
นะครับ
challenge เข้ามาครับอเมริกันเกมนะครับตรงนี้จะเหมาะสมต่อความต่อเนื่องของวงการฟุตบอลหรือเปล่าตัวนี้คือข้อแย้งออกมานะฮะ
ครับ นั่นสิ แล้วก็ทำให้ความสนุกของฟุตบอลมันลดลงหรือเปล่าอันนี้ก็
ค่ะ
ใช่ครับ
ต้องไปดูกันต่อไปนะครับ